เซาเด้อสาวกุกเฮ็ดนิสัยแบบนี้นั่นพอเขาว่าให้คืนนั่นก็รับบ่ได้
เอามันเกิดอีหยังขึ้นคะไผสิรับได้คะโดนว่ากลับนะคะ
อืม
เออ
ว่าผู้อื่นแต่เขาว่าคืนน่ะเขาตอบกลับมากลับรับไม่ได้
เออ
พี่น้องขา
เนาะ
เออ
แต่ไปว่าคนอื่นก่อนโดนตอบกลับก็สมควรแล้วไม่ใช่เหรอ
อืม
เออเนาะ
อืม
ทำไมถึงรับไม่ได้ล่ะ
อืม
เพราะว่าคุณไปว่าคนอื่นก่อนนะ
อืม
เขาเรื่องค่ะพี่น้อง
อืม
วันนี้จะมาเปิดประเด็นของบอสบอยศิริชัย
อืม
ฟาดกลับตอบกลับอย่างแรงค่ะ
อืม
สำหรับคนที่มาว่ามาบูลลี่หรือเปล่าใช่ไหม
อืม อืม
เออ แล้วก็เลยแกก็เลยไปเห็นก็เลยทนไม่ไหว
เออ อืม
ออกไปคอมเมนต์ตอบกลับเลยค่ะอย่างแรงอย่างเจ็บเลยจ้า
ก่อนจะมาพูดเรื่องนี้พี่น้องคะเรามาอัปเดต
ขอฝากผลงานเนาะ
ผลงานบอสบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยกันสักหน่อยพี่น้องคะ
ค่ะฝากคิวงานวันนี้ คิวงานการแสดง
อืม
9 ปีหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย วันที่ 1 กุมภาพันธ์
อืม
2568 งานบุญผเวทเทศมหาชาติ
อืม
วัดยางกระทุ่ง ตำบลตะขบ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครรา
ราชสีมา
ชสีมาค่ะ พี่น้อง ไปให้กำลังใจทีมงานหมอลำใจเกินร้อยบอสบอยศิริชัยด้วยนะคะสำหรับใครที่อยู่แถวอำเภอปักธงชัยโคราชเนาะพี่น้องเนาะโคราชบ้านเอง
อื ม จังหวัดใหญ่พี่น้องคะ
ค่ะไปเตยมวนๆน้ำกันเลยจ้ะพี่น้อง
อืม
เนี่ยก่อนอื่นเรามาพูดอันนี้ก่อน
อืม
เห็นแกลงไอ้นี่ด้วยนะ
อืม
แกลงโพสต์เนี่ยล่าสุด
อืม
เห็นลงโพสต์สอนคน มันเหมือนคำคม
อืม อืม
นี่คำคมนี้ก่อนค่ะพี่น้อง
อืม รูปคุณบอยศิริชัยใส่เสื้อแดง
ใช่ค่ะคำคมที่บอสบอยได้ลงไว้ว่าก่อนจะว่าเขาโง่เราฉลาดอะไรก่อนจะว่าเขาต่ำเรามีอะไรสูงก่อนจะว่าเขาไร้ค่าเรามีค่าแค่ไหนก่อนจะว่าเขาไม่ดีเรามีดีอะไรนี่ไง
อืม
มันก็เป็นพ่วงกับไอ้โพสต์นี้ด้วยใช่ไหมนี่ที่ไปตอบกับคนคนนี้
อืม อืม
นี่
มันมีโพสต์ก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ สกุ๊ก เออ
อ๋อโพสต์ก่อนที่โพสต์ลงหน้าเฟซเลยใช่ไหม
ใช่ใช
ที่ลง่หน้าเฟซว่าเนี่ยเศร้าเด้อนี่
อ่า
แม่นบ่เศร้าไอ
อืม อืม
เนี่ยเศร้าเด้อนิสัยด่าผู้อื่นก่อนพ่อเขาฟาดกลับแล้วเครียดแน่
อืม นั่นแหละที่เราเปิดคลิปเมื่อกี้ค่ะ เลิกได้เลิกนิสัยนะคะ ที่แบบว่าหนึ่งบูลลี่คนอื่นก่อน ว่าคนอื่นก่อน พอเขา ว่ากลับ
ว่ากลับ
กับ
กับรับไม่ได
รับไม่ได
้กับรับความจริงไม่ได้
้
เออ แต่ทำไมกล้าที่จะไปว่าคนอื่นบูลลี่คนอื่นล่ะคะ อันนี้มันก็ไม่ค่อยถูกต้องเนาะไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดเพจนี้ อ่ะขออนุญาตเพจทางเพจแซบบันเทิง ก็ได้เขียนข่าวบอสบอยไว้อย่างนี้ค่ะพี่น้องนี่ ที่มันเป็นประเด็นนะคะ ตอนนี้บอยศิริชัยตอบกับคอมเมนต์ บอกให้ยอมรับความจริงเวลาลงรูปอย่าใช้แอปเยอะ ว่าคนอื่นก่อนแล้วโดนฟาดกลับ แล้วทำไมรับไม่ได้จำไว้ถึงวันกระดูกเข้าหม้อ กูก็คนหนึ่งกูก็คนคนหนึ่งมีความรู้สึกเหมือนกันกับคนทั่วไป และกูก็คิดว่ามึงไม่ได้วิเศษกว่าใคร
แฮชแท็กบอยศิริชัยแฮชแท็ก
อันนี้ก็คือ
ใจเกินร้อย
ใช่ อันนี้ก็คือคำพูดของบอสบอยว่าคนอื่นแล้วโดนฟาดกลับแล้วทำไมรับไม่ได้จำไว้วันถึงวัน กระดูกเข้าหม้อ กูก็คนคนหนึ่งมีความรู้สึกเหมือนกันกับคนทั่วไป แล้วกูก็คิดว่ามึงไม่ได้วิเศษกว่าใคร นี่ค่ะพี่น้องการไปบูลลี่คนอื่นไปว่าคนอื่นโดยที่ไม่กลับมาดูเงาหน้าเจ้าของ เออ แล้วพอโดนเขาฟาดกลับแล้วรับไม่ได้ บูลลี่เขาอย่างงู้นอย่างนี้ว่าเขาใช้แอป เออ สมัยใหม่แล้วค่ะ ทุกคนก็ใช้ค่ะ
ใช่โทรศัพท์ซื้อมาตั้งเครื่องละ4-5 หมื่นใช้ให้มันคุ้มสิคะ
ใช่แอปเยอะยงเยอะแยะใช้ไปสิอันไหนที่ทำให้เราดูดี
ใช่
ทำให้เราออกมาดี
อันนี้เข้าข้างบอสบอยเต็มที่นะเพราะว่าเราก็ใช้
ใช่
ใช้เยอะด้วยค่ะ
นั่นแหละ หรือว่าคุณไม่ใช้คะ
ไม่หรอกเขาใช้แล้วก็ยังไม่สวยไง
เออ
ใช้แล้วก็ยังไม่สวยหรือเปล่า
น่าจะเป็นประมาณนั้น
อ่ะเขามาบูลลี่บอสบอยศิริชัยไว้ยังไงพี่น้องคะเรื่องอะไร
อ่ะไปอ่านนะคะพี่น้อง นี่ แดงๆนี่แหละค่ะ จะอ่านโพสต์นี้ก่อนเนาะ มาทวงว่าเฮ้าหนาใหญ่หนาโยดโอ้ยบันมึงหนา คือแง่ตื่นเสียมอุ้ยเดี๋ยว
เป็นหน้ายังไงก่อน
แง่ตื่นเสียม
<laughs> เป็นหน้ายังไงก่อน
เสียมบอก แต่ว่าแง่แหม
อย่างนี้เหรอ
ไม่หน้าแง่แหมก็เห็นหน้าแง่ว่าพี่น้องคนอีสานเอิ่นแง่เนาะ กูคือบ่เคยท่วงแล้วว่ะหน้าคือแง่ตื่นเสียงกูคือบ่เคยท่วง
รักษามารยาทอยู่นะ
กูเคยรอมาอยู่ตอนนี้กู37แล้วรักษาไว้ซ้ำนี่ล่ะ มันแมนค่ะพี่น้องพออายุเยอะแล้วทุกคนน่ะมันก็ต้องมีตามวัยตามริ้วรอยตามอะไรอยู่แล้วเขาก็ต้องใช้แอปช่วยทุกคนอยู่แล้วแล้วหน้าสดเขาก็ใช้เหมือนกันเขาไม่ได้ว่าเขามีแอปตลอดนะการไลฟ์สดเขาก็มีหน้าสดของเขาด้วยถ่ายคลิปหลังบ้านคนมาถ่ายเขาก็ไม่ได้อันนี้ เขาก็มีบ้างแต่เวลาเขาแต่งรูปไปงานแต่งหน้าทรงองค์ทรงเครื่องมันก็ธรรมดาที่ต้องเพิ่มความขาวความอะไรนิดหน่อยนิดนึง
37แล้วรอได้ขนาดนี้บ่ล่ะคะพี่น้องขา
ใช่ดูสิ
37รอได้ขนาดนี้ไม่ก่อน
คุณน่ะเท่าเขาไหมลูกหลานคุณเท่าเขาไหมหรอได้เท่าเขาไหม แล้วคอมเมนต์นี้ก็มาคอมเมนต์ว่า ดีแล้วที่เขาบอกความจริง เวลาลงรูปอย่าใช้แอปมาก อย่าไปโกรธเขานำไปพัฒนาตัวเองเด้อจ้า
พัฒนาตรงไหนอะ
นำไปพัฒนาบอกว่าบอยนำไปพัฒนาตัวเอง
เดี๋ยวโฟกัสเรื่องอะไรก่อน หมอลำก็โฟกัสเรื่องร้อง เรื่องรำเรื่องเต้นคุณพัฒนาคุณต้องพัฒนาเรื่องรำเรื่องเต้นสิเรื่องร้องสิเออ
ให้พัฒนาอะไร
พัฒนา
หน้าตาเหรอ
หนุ่มหล่อก็หล่ออยู่แล้วนะ
ให้พัฒนาก็คือหมายถึงว่าจะให้ไปฉีดไปเติมไปแต่งให้มันหล่อเกินธรรมชาติอะไรประมาณนี้หรือเปล่าแล้วทีนี้บอสบอยก็เลยตอบไปเอาเฟซผู้กันปุริฉายตอบกลับไปเลยว่าคนอื่นก่อนแล้วโดนฟาดกลับแล้วทำไมรับไม่ได้จำไว้ถึงวันกระดูกเข้าหม้อกูก็คนคนหนึ่งมีความรู้สึกเหมือนกันกับคนทั่วไปและกูก็ไม่คิดว่ามึงไม่ได้วิเศษกว่าใครนี่ใช้คำแรงเลยค่ะนี่แล้วทุกคนก็เห็นด้วยกับคำพูดของบอสบอยว่าทุกคนก็เป็นทีมบอยเห็นด้วยตัวจริงแล้วน้องหล่อกว่ารูปดูดีมากหน้าพอดีเหมือนมนุษย์ทั่วไป
ตัวจริง
เจอเหมือนกันใช่ตัวจริงตอนที่ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้อะไรน่ะก็ครบเครื่อง
ก็หล่อ
สูงหุ่นแบบพอดีหน้าตาผิวนงผิวแบบดีผิวเนียน
เขาเรียกว่าหล่อสมวัยค่ะพี่น้องขาจะให้วัย37ไปหล่อเหมือนวัย17มันก็เป็นไปไม่ได้
ใช่แล้วแกก็เป็นคนที่ดูดีแกเป็นคนที่ดูดีมาตลอดเนาะคนนี้ก็มาคอมเมนต์ว่าแม่นค่ะว่าคนอื่นดีคักพ่อเขาลูกเขาสวนคือเขียดบักคักสร้างบ่อกแตกตายเนาะเขาว่าจัดเลยน้องบอยเขาบอกว่าคนแบบนี้เลิกคบเลิกอันนี้มันไปเลิกให้ค่ามันไปค่ะพี่น้องปล่อยผ่านก็ได้หมายถึงว่าบางทีแฟนคลับก็ไม่อยากให้เอาเรื่องอย่างนี้มาเครียดไม่อยากให้เพื่อนเครียดทุกคนก็เป็นกำลังใจให้เสมอแหละว่าไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรไม่ว่าอะไรเวลาแฟนคลับเห็นเขาก็จะไปตามกัดให้จิกให้ด่าให้แต่อันนี้บอสบอยเห็นไงก็เลยไปฟาดด้วยตัวของตัวเองเลยค่ะ
ต้องฝากชาวเน็ตด้วยนะคะถึงแม้ว่าคุณบอยศิริชัยหรือว่าคุณแอนอรดีหรือศิลปินในวงการนะเขาเป็นบุคคลสาธารณะก็จริงเรามีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นแต่ความคิดเห็นเราน่ะต้องไม่ก้าว
ไม่ก้าว
ใช่ไม่ไกลเข้าไปเกินไป ควรโฟกัสให้ถูกจุดด้วย
ใช่ก่อนแล้วก็ที่สำคัญก่อนจะไปว่าอะไรเขามองดูตัวเองด้วย
ส่องกระจก
ส่องกระจกด้วยค่ะหรือว่าที่บ้านไม่มีกระจกก็ไปส่องน้ำก็ได้
น้ำตักน้ำใส่
ตักน้ำกระโหลกชะโงกดูเงา
นั่นแหละค่ะพี่น้อง พี่น้องคะเราสองคนก็มาพูดถึงประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้ก็อย่างที่บอกแล้วค่ะว่าฝากไว้ด้วยเนาะสำหรับเรื่องบูลลี่หรือการคอมเมนต์ใครนะคะที่เข้าไปคอมเมนต์ลบๆหรือว่าให้ใครเนี่ยก็ฝากนิดนึงพี่น้องคะแสดงความคิดเห็นในพอเหมาะพอควรก็พอเนาะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้สาวไอนะคะสาวไอกับสาวกุ๊กขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ